เป็นยังอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ฮอดแล้วครับ ทาบอหนองคายครับบ้านโพ้นสาเพียงใดครับไอการใช้ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
โอ้ได้สี่หาคลิปนี่ล่ะ
บ่เสีย
เฉพาะหน้าห้าน เฉพาะหน้าห้านสี่หาคลิป
นั่น คอยว่าเจ้าต้องมาจะก็เจ้าต้องยึด
ไปนั่งอยู่พุ่นเด้อมื้อนี้ ไปซุ่มพุ่นนี่พุ่นเด้อเฮา
เอ อ เพียงไหนพี่น้องคือได้ยินข่าวว่าปั๊มปูสารหลายแท้
ไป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 ลงไป
ไป คนเฮ็ดอิหยังกัน ผู้นั้น เดี๋ยวอีกเปล่าคนนั้น พอเรียนจักทุ่มแล้วนี่มื้อนี้
มีแปดทุ่มเก้าทุ่ม
คือแต่งหน้าเร็วแท้
แกงไว้เสร็จละแกงแล้วก็นอน
ยูโร
ออกฉากเดียวแต่งงาน
ตื่นขึ้นมาตื่นได้พอดี
นี่แหละเขาว่าเป็นโฮมโพโฮมใจอ่ะ อย่าว่า นอนแล้วมันเป็นตัว
เอ
แต่งตัวหกโมงแรก
ถ้าเห็ด
อ
ออกฉากเดียว
ออกจากเดียวแล้วก็บ้านนอนอีกโอ้ย
บอกทอนมาจาก
ป้าป้าพาไปยามพี่น้องเนี่ย
ออมแสบได้กระปน
ฮอดแล้ว
ไปทอดละ
พาไปเบิ่งเนี่ยคนหลายบ่ ก็ได้ยินข่าวแบบ ไล่สวนให้ยัง
บอถ่ายคลิปอะไรคนจะเจอ ก็คอยต้องแต่งนอนคอยงาน
ว่าพี่ตี เฉพาะหน้าเวทีหา
เออ บอสเด็ก
อยู่รถอยู่รถ
อันนี้มะเดี่ยว
สวัสดีครับ
โอ้ยยายไร เราเป็น เอฟ ซี ที่ที่ติดตามมากที่สุดแต่เป็น
โอ้
เอฟ ซี พลังเงียบ
โอ้ครับผมครับผม
ใช่อุ้ยหนุ่มคะหนุ่มนะ
หนุ่ม
ครับ
ลูก
จริง
ขอบคุณได้หลายครับ
เบื้องตัวจริงโล อยู่ในกล้องก็จะประมาณว่ามีอายุแดงจาก
แม่
อยู่ไสแม่อยู่ไสนี่มาจากทางไหน
สินา อุ้ยมาจากท่าบอนี่แหละค่ะ
โอ้อยู่ท่าบ่อนี่มันบ่
อย่าเป็นเอฟ ซี ที่ตามทุกช่อง รู้จักทุกคน อันนี้ก็ดูหนุ่ม อันนี้ก็ดูหนุ่ม
ครับครับครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคั
ค่ะเอา
บ
รับ
จริง ๆ
ตามสบายนะครับ
เราเราซื้อวิไลศักดิ์รู้จักคลิปนะดูทุกคลิปใจรู้จัก
อุ้ย เจ้าซื้อจริง
ใช่ อันนี้ผู้จัดการที่มาใหม่เพิ่งมาสี่เดือนนะ
ครับผม ครับผมอาตามสบายนะแม่นะ
รู้จักเขาซื้อจริง จ้าจ้าจ้า
ครับไป
เอาไปยำ ยำยำทำข้าว
โอ้ย
ลูกเต้าหลังเวที
ออกมากระเพาะโหลดด้วย
ว้า โอ้มีหอนมองผู้นางโต๊ะสิ่
แม บาทนี่
ผู้นางโต๊ะก็มีเอาทางนั้นเวทียังกัน
บ่ยางเราเบิ่งชาวบ้านก่อน
เอาพี่ออดมากับใคร เอาเหรอเอาปุ๊บปั๊บเข้าบ้านเหรอเมื่อเช้า อ๋อ
ป้ามีแต่ผู้งามๆเนาะ มีแต่ผู้งามๆ
แห ม
คุณน่ะ สำบายดีเออพี่สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
อัน
มาหอดโดนระบอก
เขาก็มาฮอดเมื่อกี้นี้ละอัน หัวหน้าเพิ่นมาแล้วว่าจะไปเสือน้ำเพิ่น
บ่ท่านไหนมาเอามาฮอดแล้วล่ะเสียคือบ่ได้เอามาล่ะ
เอาจักแล้ว
เพิ่นบ่ได้เอาเสียมาดิ
อืม
จักน้ำเจ้าเด้อ
ตอนนั้นข่อยไปเบิ่งอยู่กรุงเทพแล้วเพิ่นว่ามันไส้น้อยลากไปเจอกันอยู่ไสเพิ่นจะมาให้ไส้ใหญ่ลากมาขอถ่ายรูปนำเจ้าเด้อ
แม่
จ้ะ
แม่ต้องทักไปอัน โอ้เออ
เพจบ่
ข่อยบ่มีคืนซ้ำนี่มื้อนี้ข่อยบ่ได้ใส่ไทยเพราะว่าเฮามาใกล้ๆ
แม่นต้องสั่งทั้งเพจ
หล่ะมาถ่ายรูปนำแม่เอ้ยมาถ่ายรูปนำมันเท่ากันใส่
โอ้ เอฟ ซี หลาย เนาะ อันขามาแต่ฟังคุณบ่
มาคือกันมาคือกัน
ขี่เรือหรือขี่รถ
ฮะ
ขี่เรือหรือขี่รถ
ขี่รถตู้มา
เจ้
มาไกลอยู่
มาไกลยุ่นบ่
เออ
มาไกลปานนี้ครับ
โอ้พี่น้อง คุณหนาฟ้าข้างเลย
บรรยากาศสดๆด้านหน้าเวทีริมฝั่งโขงตอนนี้ครับ เวทีกำลังสิแล้ว สิแล้วเร็วอยู่หรอกเนาะ โอ้ย
หามองอยู่
นี่งานนี้ชมฟรีเลยเนาะ หอมน่ากินแท้เนาะ มาตัด แหม พอตาไทยอยากของตัวนี้ พอตาไทยอยากของ โอ้คือคักขนาดเลย
พระเจ้าว่ามานั่งคนละแม่สายบัว
มวนก็สุบัน
นี่เขาจับกูแต่หกโมงเช้านี่
เนี่ย
กูจะหกโมงเช้าป้า
เจ็ดตะวันเดินหน่อยพูดเนาะ
เข้ากลุ่มแล้วครับขอบคุณครับ มาแต่บอสอีลามาบอลท่าน
แต่ว่าบรรยากาศอากาศเริ่มหนาวแล้ว
นี่นี่ครับนี่นี่ต้องหาพี่คนนี้ พี่มะเดี่ยวครับ อ่าอุ้งอิงมายัง
ฮะ
อุ้งอิงมายัง
น่าจะยังนะไม่เห็น
ยังเหรอ
ยังไม่เห็นรถ
เอาเมื่อกี้เขาบอกว่ามาหลังเวทีแล้วนะ
บ่ คือบ่เห็นรถเพิ่นน่ะนะ
ยังวะโอ้นี่มาอีกแล้วครับคนหนึ่งครับนี่ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง
เสียพี่จะมายัง
เจ้าก็มาคำแท้
วันไหนไอ้
เจ้าก็มาคำแท้
ไปมาหาเจ้าได้นี่
สวัสดีครับ เจ้าก็มาคำแท้
คอยข้ามไปลาวมาครับ
พอโอ้ไปขาของมาอีกแล้ว
เออ
โอ
โอ้ไปธุระไปธุระ
้ เขาไปโทรหาเจ้าอยู่นึกว่าเจ้าเมื่อ
ว่า โทรหาหนัง
เอาคนนึกว่าเจ้าเมื่อสนองว่า
บ่ข่อยตีขล่มเจ้าตั้งแต่หมู่บ้านแล้ว
แม่นก้มข่อยบาบ่
แมน
เออเอาเอา
ข่อยเพิ่งข้ามโค้งมาข่อยก็เลยเป่ามาบักคัก
หอบ
เออ
หอบหยังอีกหอบ
เออ
หอบหยังอีกว่าไหม
หอบสาดหอบสาด
หอบศาสตร์ข้ามโค้ง
เออ
มหาฝัน
มาโอ้ย ครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ เมื่อวานถ้าบ่ได้ไอ้กันไส้ไปดีกับบ่ได้มานะครับ
สวัสดีครับ
ในมึงปูไปแล้วแม่
ไอ้กันไส้ รอ
ย่างลูกย่าง
กันแต่เมื่อวานคือดี
เอาเบิ่งเอาเลย
ครับแต่ไอ้กันไส้เพิ่นว่าผมว่าบ่ได้คือดี เจ้าต้องมาเบิ่งบรรยากาศต้องมาเห็น
พี่น้องครับ
ผู้สารเป็นที่มุ่งนะวะ รถมามาท่านในหอดเลยผู้สาร
ต่อมาเด้อปูตา
เอาเข้าเจ้าปูไว้นี่เข้าเจ้าเจื้อสัตว์เจ้าของได้บ่นี่
จื้อสาแต่บ่ละแม่เอ้ย
เอาแม่ ปูปูไว้ละเจื้อสัตว์เจ้าของได้บ่เนี่ย
แม่มาได้ไสเนี่ย
มาตะปอกโอ้ลูกละ
มือนี้ล่ำเป็นล่ำเด้อบอกบอลนะเด้อ
ฮะ
โอ้จ้า
มือนี้ล่ำอย่างเดียวเด้อ
เออ
ล่ำเน้นล่ำมือนี้ครับบ่ต้องเตยหลาย เขาเพิ่นมักหมอล่ำ
แม่น
มานี่มาเป็นแก่ มาหัน
บ่แม่นดอก
สิหอบหยังมา
พอไงกันใส่ได้ขึ้นสากเดียวเพิ่นอยากเป่าเป็นล่ำนะ
บ่สาวมา
โอ้ยวงนี่มาวงใหญ่ให้แท้นี่เพิ่นอยู่บ้านไหนนี่
ใส่
หมอลำวงนี่
ใส่
จะจ้างแพงบ่
โอ้บ่แพงเบิ่งแต่การใช้ผู้เดียวก็คุ้มแล้ว
ฮะ เออ
เออ
เว้ย เออ
ตักเนาะ
ลูกสาวข่อยมาไปนี่
กำลังมาแล้ว
ยังว่าคือบ่ทันคือบ่เห็นรถตู้ซั่นนี่
เด้อเด้อเด้อ สิว่าฟัง ข่อยมาปุ๊บตามผมมาปุ๊บเนาะเอ๊ะรถตู้คันนี้มันคุ้นๆวะ ขี่เขาไปไกลเรื่อยๆเอ้ารถลูกสาวลานี่ว่ะ
อยู่ไสบัด
เนี่ยนอนอยู่นี่เองหลอกโค้งนี่
แม่นแม่นอ่านทางไป สองสาม โลหนึ่ง
อ่า ก็เลยได้มานอนหม่องเดียวกัน
มาไปเดี๋ยวนี้
กำลังมาแล้ว
ไปถ่ายลูกสาวด้วย
สิแม่นแต่งหน้าแต่งตาอยู่นี่ล่ะ
ครับพี่น้องครับ
โอ้หุ่นพี่น้องมาหลายแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนคลับแฟนคลับตัวแท้
แฟนครับการใช้
โอ้ถ่ายรูปกับเพื่อนบ่
ไปจ้า
มามาสิถ่ายให้
เอาไป
แม่เกิดเปิดกล้องครับ
ถ่ายถ่ายประเด็น
แม่แม่ฮู้จักบ่นี่เพิ่นเป็นพระเอก
โอ้ยเทวดาเทวดา
เด็ด
อู้เทวดาแล้ว
รูปหล่อ
โอ้ยพระอินทร์กับพระอินทร์อย่าว่า
นะ อะไร
เออพระอินทร์พระอินทร์เอา
เทวดาอะไร
องค์อิงมาแล้วบ่จ้า
มาสิ กำลังเดินทางมา
เพิ่นไปยังหัวซ้ายพุ่นมื้อเช้านี่
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งแม่หนึ่งสอง
เอาอีนี้ออกไปไว้
กล้องแม่ขึ้นมามั่วมั่วว่ะ
ยักแม่มันเช็ดหลัง
นี่ครับเวทีเสร็จแล้วนะครับมื้อนี้คาดว่าได้ใส่เสียงตะเวนอยู่หรอกสวัสดีครับสวัสดีครับ
กัน
คือบรรยากาศ
การว่าโจมันบ่คนรอเอาทายทายทาย
ถ่ายงามๆนะครับเออถ่ายถ่าย
ทายให้แม่เนี่ย แฟนครับแฟนครับ ลูกโดมจะใส่เนาะลูกโดม
เอาแม่แม่เอา
ลูกได้ก่อน
อ่ะทาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ย เอาฝากพี่น้องมาสำนีก่อนครับเสียนนท์เห็นยังบุนี่เสียงสดๆอยู่ อย่ารบกวน พี่น้องครับเอาคลิปนี้ สมมาภาควัน สำหรับบรรยากาศด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรแพงอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายมื้อนี้ครับ